ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มือนี้เป็นมือโศกมือไส้พี่น้อง5:30พี่น้องถ้ารับเงินเข้ากระเป๋า ถ้ารับ ทรัพย์รับโศกจากเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ได้พี่น้องเด้อนะครับทั้งช่องพ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อนะครับ5 โมงเย็นพี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทย7สำนัก7อาจารย์พี่น้องมือนี้ นะครับ สิได้ เห็นผลงานนะครับ เข้าหรือหลุดพี่น้องของ7สำนัก7อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ พ่อใจดีสิมาสรุป7สำนัก7อาจารย์ได้พี่น้องเด้อ สรุป7สำนัก7อาจารย์นะครับ พี่น้องอาจารย์ท่านแรกเลยนะครับ พี่น้อง พ่อใจดี นะครับวิ่งบนล่างเด้อ0กับ2พี่น้องนะครับ จับคู่02 03 06 07 25 26 27และ29นี่คือผลงานของพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาตามต่อพี่น้องมาตามต่อกันเลย มาตามต่อเจ๊อ้อยนะครับนางเอกทางช่อง นะครับ ผลงานกำลังดีวันดีคืนนะครับ เอาพี่น้องของเจ๊อ้อยเนาะ นะครับวันที่1วันที่1กุมภาพันธ์2568พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยวิ่งบนล่าง2กับ7ได้พี่น้องเด้อ นะครับจับคู่21 23พี่น้อง24 25เอ้ย24 27ประธานโทษ72 73 74 75พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อตามต่อพี่น้องตามต่อเด้อ นะครับตามต่อนะ ตามต่อปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามต่อปู่ทองนะ วันที่1กุมภาพันธ์2568นะครับ รัฐบาลไทยปู่ทองพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยปู่ทองพี่น้อง วิ่งบนล่าง3กับ6ได้พี่น้องเด้อนะครับ ปู่ทองวิ่ง3กับ6พี่น้อง จับคู่31 32 34 36พี่น้องนะครับ ชุดที่2 62 64 68 69พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่ทอง นะครับเนาะแนวทางของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วแต่พี่จะลองสิพิจารณามักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องก็อย่าไปเชื่อคำว่า 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์ล็อกไว้เรียบร้อยบ่มีพี่น้องนะครับมันเป็นแค่คำกล่าวอ้าง นะครับ กุขึ้นมานะครับให้พี่น้องอย่าหลงเชื่อได้พี่น้องได้นะครับแนวทางเป็นแค่คำนวณ เป็นแค่สูตรเท่านั้นพี่น้องที่สิเดินได้ไปดีหรือบ่ดีเดินไปได้หรือบ่ได้ เข้าหรือหลุดอยู่กับสูตรกับ คำนวณได้พี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่น้องจำไว้พี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมานะครับต่อมา ปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อปู่มงคลเด้อนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568พี่น้องรัฐบาลไทยปู่มงคลพี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยปู่มงคลนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเด้อวิ่งบนล่าง1กับ6พี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง1กับ6นะครับ จับคู่พี่น้อง จับคู่14 15 16 17พี่น้อง60 61 62และ63พี่น้อง นะครับนี่คือผลงานของปู่มงคลพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นได้พี่น้องได้ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องนะครับ ให้กำลังใจเพิ่นหลายๆแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องเอ้ยนั่งเฮ็ดนอนเฮ็ด ยันเฮ็ดจนเจ็บเบิดตนเบิดตัวกันละครับผมบ่เป็นธรรมดาครับให้กำลังใจกันทุกสำนักได้พี่น้องเด้อนะครับต่อมาพี่น้องต่อมานะครับ ต่อมามาดูมาชมมาพิจารณากันนะครับ อันนี้ก็คือของปูสอนนะครับพี่น้องของปูสอนเด้อ ปูสอนนะครับรัฐบาลไทย วิ่งบนล่าง3กับ8นะครับวิ่งบนล่าง3กับ8นะครับ จับคู่พี่น้องจับคู่30นะครับ31 32 34พี่น้องนะครับ81 82 83 84พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนนะครับเด้อให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องพิจารณาตัดสินใจนะครับว่าเข้าหรือหลุด 4:30 ตอนแรกพี่น้องนะครับ พี่น้องจะได้รู้ว่าเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับมักอาจารย์ใดติดตามอาจารย์ใดกะ แล้วแต่พี่น้องเลือกเอานะครับแล้วแต่โชควาสนาได้นะครับ ถ้าอยากให้พ่อใจดีเลือกให้เข้าไปเบิ่งในช่อง VIP เด้อพี่น้องเด้อตัวฟันตัวรูดตัวเจาะนะพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องต่อมาพี่น้อง ตามต่อ ปู่อุดรนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568พี่น้องรัฐบาลไทยปู่อุดรได้พี่น้องเด้อ นะครับ รัฐบาลไทยปู่อุดรวิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้องนะครับเนาะ นะครับจับคู่พี่น้อง จับคู่70 71 72พี่น้อง 73พี่น้อง80 81 87และ89นี่คือผลงานการจับคู่ของปู่อุดรได้พี่น้องเด้อนะครับให้กำลังใจเพิ่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นได้พี่น้องเด้อ ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องนะครับน้ำพึ่งเรือเสือต้องพึ่งป่าได้พี่น้องเด้อให้เข้าใจตามนั้นพี่น้องยิ่งให้ยิ่งได้พี่น้องนะครับ ต่อมาพี่น้องต่อมานะครับ ต่อมา ของปู่41เด้อพี่น้องสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ปู่41พี่น้องนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568รัฐบาลไทยปู่41วิ่งบนล่าง0กับ2พี่น้องนะครับ0กับ2เด้อ จับคู่01 02 03และ04นะครับพี่น้อง23 24 26และ28นี่คือ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องมอบความสุขให้พี่น้องมอบโชคมอบลาภมอบไส้ให้พี่ให้น้องตลอดฮอดปี68แน่นอนพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็ขออวยพรให้พี่น้อง 4:30 ให้พี่น้องโชคดีมีชัยกันสู่ผู้สุขคนพี่น้องแตกปังปังทั้งบนทั้งล่างพี่น้องสาธุครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ